เรื่องของคิมซูฮยอนเงียบไปแล้วเหรอ คือมันไม่มีอะไรอัปเดตเข้ามาเพิ่มเติมอีกแล้วจริงๆอะ แต่เมื่อสองวันที่แล้วค่าย goldmedalist ค่ายของคิมซูฮยอนเนี่ยเขาออกมาเคลื่อนไหว ออกมาตอบโต้เรื่องราวที่พี่ชายซอนลี่เนี่ยเขาเคยออกมาตั้งคำถาม และกดดันให้ทางค่ายและก็คิมซูฮยอนเนี่ยรีบออกมาตอบคำถาม เกี่ยวกับซอนลี่หน่อย เกี่ยวกับการถ่ายทำภาพยนตร์ด้วยกันเรื่องเดียว เมื่อหลายปีที่แล้วว่าเออมันมีฉาก love scene มีฉากบนเตียงนู่นนี่นั่นทำไมไม่ใช้ stand-in หญิงทำไมต้องใช้ซอนลี่เล่นจริง แต่ส่วนเรื่องราวและเนื้อหาทั้งหมดจะเป็นยังไง อย่างน้อยถ้าเรื่องคิมแซรนยังไม่มีอัปเดตอะไรนะคะ มาฟังเรื่องของซอนลี่ที่ค่าย goldmedalist ออกมาโต้ตอบหน่อยละกัน เดี๋ยวแอดจะมาเล่าเรื่องนี้ให้ฟังค่ะ ทุกคนวันนี้นะคะ สิบสอง เมษายนปี หกแปด เผอิญว่าวันนี้เนี่ย แอดน่ะ นั่งไถ feed เพื่อจะหาอัปเดตข่าวเรื่องคิมซูฮยอน เรื่องคิมแซรน แต่มันไม่มีแล้วอะแต่ไปเห็นข่าวนี้เมื่อสองวันที่แล้วนะคะ แต่เผอิญนะว่าแอดน่ะยุ่งอยู่ ออกไปทำอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยไม่ได้ว่างอัปเดตให้ฟังนะคะ แต่วันนี้จะมาเล่าให้ฟังเรื่องเกี่ยวกับค่ายเหรียญทองก็คือค่ายของคิมซูฮยอนเนี่ยแหละค่ะ ที่เขาออกมาเคลื่อนไหว ออกมาพูดปฏิเสธเรื่องราวเกี่ยวกับซอนลี่ทั้งหมดนะคะ ว่าซอนลี่เนี่ยรู้เรื่องฉากบนเตียงดีอยู่แล้ว โดยแอดเนี่ยได้เนื้อหาข่าวได้ภาพข่าว แล้วก็การแปลมาจากทาง Let's Talk in Korean นะคะ ขอขอบคุณมากๆเลย เขาบอกว่าซอนลี่เนี่ยคุ้นเคยกับบทบาทที่ได้รับเป็นอย่างดี แล้วก็รู้เรื่องฉากบนเตียงล่วงหน้านะ ส่วน stand-in หญิงเนี่ยก็คือนักแสดงแทนเนี่ยไม่ได้มาแสดงแทน มายืน standing standby อยู่ในหน้างานนะคะ ตามที่พี่ชายซอนลี่เนี่ยเคยออกมาโพสต์ เคยออกมากดดัน แล้วก็ตั้งคำถามเลยจำได้ไหมย้อนกลับไปนะคะเมื่อช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยพี่ชายซอนลี่เนี่ยเหมือนออกมาโพสต์ ประมาณว่าแบบทำไมทางค่ายเนี่ยถึงไปโทรคุยกับแม่ซอนลี่ก็คือแม่ของพี่ชายซอนลี่ด้วยเหมือนกันเนี่ยแหละทำไมไม่มาคุยกับพี่ชายซอนลี่ตรงๆ ตอนนี้เขาออกมาตอบแล้วว่า ค่ายก็ไม่ได้ไปคุยอะไรกับแม่ของซอนลี่นะ อย่าเข้าใจแบบนั้นนะ ก็คือจะสื่อประมาณว่าไม่ได้โทรไปหาแม่เธอนะ แล้วก็ไม่ได้รู้จักคนที่โทรไปหาด้วย และที่พีคเลยคือทางค่าย goldmedalist เนี่ย ได้มีการลง storyboard การแสดงในฉากนั้น โดยค่ายบอกว่าได้ส่ง storyboard นี้เนี่ยให้ซอนลี่ดูแล้วก่อนการถ่ายทำนะเธอ และนี่ค่ะ คือ storyboard ฉากอย่างว่านะคะ ในภาพยนตร์เรื่องเดียวที่เป็นประเด็นนะคะ โดยแอดก็ได้ภาพข่าวเนี้ยมาจากทาง Let's Talk in Korean สัพเพเหระเรื่องเกาหลี ขอขอบคุณเครดิตมากๆเลยนะคะ อ่ะค่ายบอกต่ออีกว่าเข้าใจว่าพี่ชายซอนลี่เนี่ยสงสัย แต่เป็นการยากที่จะยอมรับว่าคุณกำลังพูดถึงบางสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อ หก ปีที่แล้ว และคุณได้โพสต์สิ่งที่ไม่ได้มีอยู่จริงบนโซเชียลราวกับว่ามันเกิดขึ้นกับตัวคุณเอง หยุดทำร้ายคนที่มีส่วนร่วมในภาพยนตร์เรื่องเดียวด้วย ความรักและความหลงใหลมากมายผ่านการคาดเดาตามอำเภอใจของคุณ และกรุณาอย่าพูดอะไร จากการคาดเดาของคุณโดยใช้สถานการณ์ของคิมซูฮยอนและสุดท้ายทางค่ายได้ย้ำเพิ่มเติมว่าคิมซูฮยอนเนี่ยไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการผลิตจบข่าว แล้วก็เพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะมีการแปะใต้คอมเมนต์เพิ่มเติมไว้จาก Let's Talk in Korean เขาแปลภาษาเกาหลีตรงนี้เอาไว้คืออันนี้สำคัญมากเลยเขาบอกว่าตามที่ทีมงานเรื่องนี้เนี่ยได้ให้การเป็นพยานเขาได้บอกเอาไว้ว่านักแสดงหญิงชเวจินรีชเวจินรีเนี่ยเป็นชื่อภาษาเกาหลีของซอลลี่นะคะชเวจินรีและต้นสังกัดของเธอในเวลานั้นเนี่ยเขาบอกว่าคุ้นเคยกับบทบาทของซงยูฮวาเป็นอย่างดีซงยูฮวาเนี่ยก็จะเป็นชื่อตัวละครที่ซอลลี่รับบทแล้วก็ได้ในเรื่องเรียวนะคะซึ่งทุกคนลองตีความคือคำพูดของ dialogue เนี้ยดีๆมันแบบแอบแปลกไหมคือจะสื่อว่าอะไร บอกว่าซอลลี่และค่ายของเธอเนี่ยคุ้นเคยกับบทซงยูฮวาเป็นอย่างดี คือเหมือนแอบแบบ มินมินผู้หญิงเล็กน้อยไหม ไอที่บอกว่าซอลลี่เนี่ยคุ้นเคยกับบทซงยูฮวาเป็นอย่างดีเนี่ยจะหมายความว่าไงก็คือเท่าที่ไปอ่านเรื่องย่อมานะเขาบอกว่าบทของซงยูฮวาในภาพยนตร์เรื่องเดียวเนี่ย เป็นนักกายภาพบำบัดที่โรงพยาบาล ที่ตัวละครของคิมซูฮยอนเนี่ยไปเข้าพบไปหาบ่อยๆซึ่งในเรื่องเนี่ยก็คงจะประมาณว่าแบบ เจอไปหากันบ่อยๆก็เลย spark กัน ก็เลยไปจ้ำจี้มะเขือเปาะแปะกันหรือเปล่าแล้วก็จะมาบอกว่าเนี่ยตอนนี้คุ้นเคยกับอะไรอย่างเงี้ยเป็นอย่างดีคือจะบอกว่าน้องเชี่ยวชาญเรื่องแบบนี้เหรอคือทำไมพูดถึงคนที่เขาล่วงลับไปแล้วแบบนี้เนี่ยคนตายเขาลุกขึ้นมาพูดลุกขึ้นมาเถียงไม่ได้คือแบบโอ้โหสุดยอดเลยก็คือไม่ว่าจะเรื่องราวของใครเรื่องของแซรนหรือว่าเรื่องของซอนลี่ ก็ออกมาปฏิเสธแล้วเหมือนแบบโยนความผิดให้ผู้หญิงหมดเลยนะคะก็คือยอมใจจริงๆนะเกี่ยวกับเรื่องนี้แต่ทำไงได้ณวันนี้แอดไม่มีข่าวอัปเดตอะไรเกี่ยวกับเขาอีกแล้วอะทุกคนว่ายังไงหรือใครไปเห็นอัปเดตอะไรเพิ่มเติมก็บอกแอดมาได้ใต้คอมเมนต์นะคะหรือ direct หรือ inbox มาบอกแอดก็ได้เอาเป็นว่าใครก็ตามที่ได้เห็นข่าวเรื่องนี้ เขาจะมีความรู้สึกหรือความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้เราลองไปส่องดูคอมเมนต์กันสักหน่อยดีกว่าค่ะ คอมเมนต์แรกนะคะบอกว่าทุกคนคิดว่าผู้ชายคนนี้จะดับไหมเอาจริง คอมเมนต์ที่สองบอกว่าผู้หญิงที่มีเอี่ยวกับคิมซูฮยอนเสียไปหมดทุกคนเลยทั้งซอนลี่ทั้งแซรนเขามีเบื้องหลังอะไรไหมอ่ะ คงแบบแนวข่มขู่อะไรแบบนี้ และอีกคอมเมนต์หนึ่งเขาบอกว่าเขาประโคมข่าวคิมซูฮยอนเลือกกบข่าวการเมืองบ้านเขามากกว่าค่ะ ศาลรับฟ้องแล้วค่ะอัปเดตล่าสุด คนแบบนี้ไม่ควรลอยนวลเป็นเด็ดขาด มีอะไรที่ผู้ชายคนนั้นยอมรับง่ายๆบ้าง ถึงคิมซูฮยอนไม่ดับแต่ก็เลี้ยงไม่โตแล้วแต่โดนล้อไปเรื่อยๆเหมือนนักแสดงวายไทยคนนั้นแหละภาพลักษณ์มันสำคัญมากสำหรับแบรนด์ต่างๆแต่ตอนนี้มันโคตรยับเยินโดนตราหน้าว่าเปโดใครจะอยากจ้างให้เป็นประเด็น ไม่เชื่อเพราะค่ายนี้ปฏิเสธทุกอย่างอยู่แล้ว ไม่มีข่าวไม่เป็นไรค่ะ ค่ายใช้คำพูดถึงคนที่ตุยได้แย่ทุกเคสเลยสงสารผู้หญิง ตอนนี้คลิป pre-debut ศิลปินของค่ายต่างๆกำลังเป็นไวรัลแทนค่ะ จนเรารู้สึกว่าเหมือนเอามากลบข่าวผู้ชายคนนี้เลย อย่าให้เรื่องนี้เงียบกันเลยนะคะ เธอเสียไปแล้วไม่มีทางโต้ตอบได้เลย พูดต่อค่ะ รอใส่ใจอยู่ รอติดตามเรื่องราวอยู่นะคะ ขออย่าให้เรื่องเงียบเลยค่ะ คำว่าคุ้นเคยกับบทเป็นอย่างดี น่าจะหมายถึง ก่อนถ่ายทำนักแสดงรู้บท และทำความเข้าใจกับบทมาอย่างดี ก่อนถ่ายทำไหมคะ และหลังแถลงพี่ชายก็ออกมาโพสต์เห็นด้วยแล้วนะคะ และเปลี่ยนประเด็นใหม่แล้ว มีพูดพาดพิงคนอื่นอีก ทำไมช่วงนี้เงียบกันนะ ไม่อยากให้ข่าวแซรนเงียบเลยค่ะกลัวแซรนและครอบครัวแซรนไม่ได้รับความเป็นธรรม ปวดหัวกับเรื่องชายคิมแซรนซอลลี่แล้วล่ะ สู้ไปก็อาจจะแพ้อยู่ดี ผู้ชายเขารวย คนหนุนหลังน่าจะเป็นคนใหญ่คนโต ไม่ง่ายที่จะล้มคิมได้ มันกลับไปตั้งหลักรอบที่ร้อย แล้วอดใจรอเมื่อทุกอย่างพิสูจน์และตัดสินชัดเจนเราค่อยด่า ค่ายประนามก็ไม่สายค่ะ และจะด่าประนามได้บนข้อมูลถูกต้องร้อยเปอร์เซ็นต์ ยอมใจผู้ชายแบบนี้ รออัปเดตนะคะ ในความเงียบนี้น่ะ มันน่ากลัว สตอรี่บอร์ดมันตรวจสอบว่าทำตอนไหนได้ไหม เราอ่านข่าวล่าสุดและบอกว่า คนเกาหลีล่ารายชื่อครบห้าหมื่นคน ที่จะออกกฎหมายคุ้มครองคิมซูฮยอน โดยเปลี่ยนอายุของผู้เยาว์เป็น สิบเก้า ปี เพื่อจะได้ให้คิมซูฮยอนรอดพ้นข้อหาค่ะ แต่เราอ่านข่าวนี้แล้วอึ้งคนเกาหลีมาก ไม่อยากให้เงียบค่ะ ฟังสนุกมาก โกหกว่าไม่เคยคบคิมแซรน แล้วโดนจับได้เขารูปคู่เยอะมาก แล้วจะเชื่อได้เหรอ เรื่องซอลลี่